สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็ยังเป็นเนื้อหาการพิสูจน์สูตร ปริมาตรของปิรามิดฐานสามเหลี่ยมนะ สูตรที่ท่องจำกัน1/3คูณพื้นที่ฐานคูณสูงนะ รูปแรกอันนี้เนี่ยนะ มี3ด้านของพีระมิดนะตั้งฉากกันเป็นคู่คู่ O A C ระนาบด้านนี้นะ ตั้งฉากกับ ระนาบที่ผ่าน OAB แล้วก็ตั้งฉากกับระนาบที่ผ่าน OBC แล้วก็ OCB ตั้งฉากกับระนาบที่ผ่าน OBA มี3ด้านนะตั้งฉากกันเป็นคู่ๆอันนี้ก็พิสูจน์สูตรให้แล้วนะในคลิปหมายเลข315นะจะใช้แคลคูลัส1หรือว่าแคลคูลัส3ก็ได้ ในภาพนี้ มี2ด้านนะที่ตั้งฉากกันก็คือระนาบที่ผ่านสามเหลี่ยม OAB กับระนาบที่ผ่านสามเหลี่ยม OBC ตั้งฉากกัน ความหมายก็คือ OAB อยู่บนพื้น ระนาบ XY OBC อยู่บนพื้นระนาบ YZ อันนี้ก็พิสูจน์ให้ดูแล้วนะว่า ปริมาตรเป็น1/3คูณพื้นที่ฐานคูณสูง ในคลิปหมายเลข316แต่ภาพตรงกลางนั้นน่ะ ทั้ง3ด้านไม่อยู่บนระนาบที่ตั้งฉากกันเลยนะ ทั้ง3ด้านของพีระมิดรูปนี้ นะไม่อยู่บนระนาบที่ตั้งฉากกันเลยเนี่ย สูตร ปริมาตรเนี่ยยังใช้สูตรนี้อยู่เหมือนเดิมไหม มาดูข้อพิสูจน์กัน นะ พีระมิดนะ3ด้านไม่มีคู่ไหนตั้งฉากกันเลยนะไม่มีระนาบที่ผ่าน ด้านใดตั้งฉากกันเลยเนี่ย เราก็ ลากเส้นเนี่ยตั้งฉากจากจุดยอดมาตั้งฉากกับฐานนะ D มาที่นี่นะ ภาษาตำราเขาเรียกว่า ภาพฉายของจุด D บนระนาบที่ผ่านสามเหลี่ยม ABC นะเรียกง่ายๆนะเส้นส่วนสูง อันนี้อยู่เป็นจุดบนพื้นละ ในขั้นตอนการจะหาปริมาตรนะเริ่มละ จาก D ลากมาตั้งฉากกับพื้นเรียกว่าจุด O ต่อไป นะนี่รูปเดิมละนะจุดยอดลากมาตั้งฉากกับพื้นนะ ถ้ามองอันนี้เป็นก้อนโฟมหรือยางลบนะก็ เอาคัตเตอร์เอามีดตัดตามแนวเส้นตรงนะเฉือนเป็น3ชิ้น ชิ้นที่1นะ เป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยม นะ DOAC สีม่วงนี่นะ ชิ้นที่ 2 สีเขียว พีระมิดฐานสามเหลี่ยม DOAB ชิ้นที่ 3 สีฟ้าลึกด้านในเนี่ย พีระมิดฐานสามเหลี่ยมฐานคือ OBC นะ พีระมิดฐานสามเหลี่ยมเนี่ย OBCD เนี่ยก็แปลว่าของเดิมเนี่ย เอามีดตัดเนี่ยถ้ามองเป็นโฟมก็เอามีดตัดถ้าเป็นยางลบก็เอาคัตเตอร์ตัดเนี่ย แต่ถ้าพื้นผิวนะมองใน3มิติก็เอาระนาบมาตัดเนี่ย ตัดเป็น3ชิ้นละแต่ละชิ้นจะเห็นว่าเนี่ยสีม่วงเนี่ย มีระนาบที่ผ่านสามเหลี่ยมตั้งฉากกันก็คือระนาบที่ผ่าน OAC กับระนาบที่ผ่าน ODA นะตั้งฉากกันเพราะว่านะ DO มันตั้งฉากกับพื้นเนี่ยแล้วลากเส้นแนวนี้เนี่ย สีเขียวนี่ก็เหมือนกันเนี่ยมีระนาบ2ระนาบที่ ตั้งฉากกันเนี่ย DOA มันตั้งฉากกับพื้นเนี่ย ก็ตั้งฉากกับระนาบที่ผ่านสามเหลี่ยม OAB นะ สีฟ้าหรือสีเขียวด้านในนี้ก็เหมือนกันเนี่ยมีระนาบที่ผ่านสามเหลี่ยม2อันตั้งฉากกันก็คือ ระนาบที่ผ่านเนี่ย OBD นะจะตั้งฉากกับระนาบที่ผ่านพื้น ABC ขั้นตอนก็คือ พีระมิดฐานสามเหลี่ยมใดๆไม่มีคู่ไหนเลยนะตั้งฉากกัน นะไม่มีระนาบที่ผ่านด้านใดตั้งฉากกันเลย เราก็ลากเส้นส่วนสูง แล้วก็แบ่งเป็นพีระมิดย่อย3ชิ้น สีเขียวนะ ใช้ความรู้ในคลิปหมายเลข316นะ ปริมาตรของพีระมิดก้อนสีเขียวเนี่ยนะเนื่องจาก ระนาบที่ผ่าน DOA มันตั้งฉากกับระนาบที่ผ่าน OAB เพราะฉะนั้นสูตร ปริมาตรสีเขียวนี้ก็1/3คูณพื้นที่ฐานคูณสูงพื้นที่ฐานก็คือสามเหลี่ยม OAB สูงก็คือ OD ชิ้นที่1ได้สูตรแล้วนะ ชิ้นที่2สีม่วงเนี่ย ฐานคือ OAC สูงคือ OD เพราะฉะนั้น พีระมิดฐานสามเหลี่ยมสีม่วงก็เศษ1/3พื้นที่ฐานคูณสูงสูง OD อันเดียวกัน พื้นที่ฐานก็คือสามเหลี่ยม OAC อีกหนึ่งชิ้นด้านใน พื้นที่ฐานก็พื้นที่สามเหลี่ยม OBC สูง OD เนี่ย ใช้ความรู้ในคลิปหมายเลข 316นะพีระมิดฐานสามเหลี่ยมย่อย 3 ชิ้นหาได้หมดละ ต่อไปนะ ก้อนใหญ่สุดพีระมิดอันเริ่มต้นนะฐานอยู่ A B C สูงที่ D ประกอบด้วย 3 ชิ้นย่อยคือ DOAB DOAC DOBC เนี่ย พีระมิด ฐานสามเหลี่ยม 3 ชิ้นนี้บวกทบกัน ก็กลายเป็น พีระมิดอันใหญ่ นั่น OD ตัวร่วมดึงไว้ด้านท้าย แต่พื้นนะสามเหลี่ยมย่อย 3 ชิ้นรวมกันกลายเป็นพื้นที่สามเหลี่ยม ABC เพราะในที่นี้เราก็เลยได้ว่า ปริมาตรของพีระมิดฐานสามเหลี่ยมไม่มีด้านไหนผ่านระนาบที่ตั้งฉากกันเลยแต่สูตรปริมาตรของพีระมิดก็ยังเป็น1/3คูณพื้นที่ฐานคูณสูงนะ เพราะฉะนั้นท่องจำกันตั้งแต่นักเรียนม.ต้นนะยันอุดมศึกษาก็ท่องจำต่อเหมือนเดิมสูตรเดิม นะ ต่อไปถ้าเป็นพีระมิด ไม่ใช่ฐานสามเหลี่ยมล่ะ ฐาน นะหกเหลี่ยมอันนี้ตัวอย่างให้เห็นนะจะฐานสี่เหลี่ยมฐานห้าเหลี่ยมฐาน n เหลี่ยมหลักคิดเหมือนกันก็คือ แบ่งเป็นชิ้นย่อยนะ จากจุดยอด ภาพฉาย H บนระนาบที่ผ่านฐาน นะเสร็จแล้วก็แบ่งเป็น พีระมิดชิ้นย่อยอันนี้ฐานหกเหลี่ยมก็แบ่งเป็น6ชิ้น นะ ตัวอย่างเช่นนะฐานอยู่บน OBC สูงอยู่ที่ H ความสูงก็คือ HO นะ พีระมิดฐานสามเหลี่ยม6ชิ้นย่อย นะชิ้นที่1 HOBC ชิ้นที่2 HOCD วนไปจนกระทั่งชิ้นที่6 HOAB 6 ชิ้นจับบวกกัน1/3ตัวร่วมดึงออกมาความสูง OH ดึงออกมา ข้างในก็คือพื้นที่ฐาน6ชิ้นรวมกันเป็นพื้นที่6เหลี่ยม ABCDE เพราะฉะนั้นสูตร ปริมาตรของพีระมิด ฐานสามเหลี่ยมฐานสี่เหลี่ยมฐาน n เหลี่ยม นะพิสูจน์ได้เลย1/3คูณพื้นที่ฐานคูณสูงนะเพราะคลิปในชุดนี้ก็เนี่ยมีทั้งหมดประมาณ4คลิปนะ ใช้แคลคูลัส3แคลคูลัส1แล้วก็คลิปสุดท้ายก็เป็น เลขาคณิตใดๆไม่ต้องมีพิกัดนะเพราะว่าเราอ้างสูตรมาจากคลิปหมายเลข316นะสาระน่ารู้เลขาคณิตคณิตศาสตร์ก็ติดตามคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ